thank you แนวทางการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงด้วยการปลูกพืชเมือหนาวทดแทนฟิน่นถือเป็นแนวทางที่สามารถหยุดยั้งการปลูกพืชเสพติดสร้างไรายได้และอาชีพที่มั่นคงดูแลทรัพยากรธรรมชาติโดยรวมของแผ่นดินไทย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อบ้านเลอต่อตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาจังหวัดตากจังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความผาสุกข,ของรัษฎรอย่างไม่ย่อท้อเพื่อสร้างอาชีพสุดจริตแก่คนในชุมชนเลอต่อพลิกฟื้นพื้นป่าต้นน้ำลำธารในพื้นที่สู่ความอุดมสมบูรณ์เพื่อสนองตามพระราชบัิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวง พระราชทานความช่วยเหลือรัษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้พลิกฟื้นจากความยากจนสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยังเป็นกำลังสำคัญเพื่อช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อได้ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทาน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการหลวงโดยเน้นการดำเนินงานตามหลักปร,รัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงาน3ประการคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนบ้านเลอต่อให้มีความยั่งยืนและมีความสุขถ้าหากว่าเราดำเนินการทั้งหมดได้เนี่ยโครงการก็ต้องจเจริญต่อไปแน่นอนเพราะว่า เราจะมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยอย่างเวลานี้ที่ออสก์เนี่ยจเจริญมากแล้วก็คนได้ได้รับลูกค้าเนี่ยมากมายแล้วเราก็บริหารได้สำเร็จออโดยเฉพาะผักผล,ลไม้ต่างๆเนี่ยที่ปลอดภัยและปราศจากสารเคมีทั้งปวงปัจจุบันศูนย์พัฒนาคโครงการหลวงเลอต่อมีเป้าหมายหลักคือให้เกษตรกรทำการเกษตร โดยใช้พื้นที่น้อยแต่คุ้มค่าได้ผลผลิตสูงปัจจุบันสามารถปลูกพืชผักเมืองหนาวได้ถึง17ชนิดซึ่งก็รวมถึงเสาวรสที่ได้รับความนิยมของตลาดและเป็นไม้ผลที่เหมาะสมปลูกในพื้นที่สอดคล้องกับวิถีชุมชนที่ทำนาช่วงปลายฝนเมื่อหมดฤดูทำนาแล้วจึงปลูกผักและเก็บเกี่ยวผลผลิตเสาวรสต่อก็จะเป็นการ ศึกษาและต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สารเคมีนะฮะซึ่งอันนี้เราได้รับความเชื่อถือจากประชาชนเป็นอย่างมากนะครับในการที่ว่าผลผลิตผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงเนี่ยเราจะไม่มีสารเคมีซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราควบคุมอยู่เสมอ นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อยังได้วางแผนส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดเมทคาเดเมียเกาลัดกาแฟและพรับซึ่งเป็นพืชที่ทนต่อการขนส่งและสามารถสร้างรายได้ในระยะยาวแนวปฏิจจบัติของการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงอย่างประกอบไปด้วยการบูรณาการความร่วมมือทุกระดับการกำหนดขอบเขตก,การใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง การวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องการส่งเสริมอาชีพการจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจรบ้านเลอต่ออำเภอแม่ละมาดจ,จังหวัดตากซึ่งเดิมไม่มีใครนะดูแลด่นานนี้ปบาทยันหัวทรงให้นนี้ยนหลวงเข้าไปดูแลแล้วเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปเอาสมาร์ทฟาร์มเข้าไปซึ่งทําให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้ลําบากเหมือนรุ่นพ่อแม่และ เมื่อเขามีลูกมีหลานณปัจจุบันเขาสามารถประสานกับทางโมเดิร์นเทรดได้เห็นว่าหลายหลายโมเดิร์นเทรดที่เข,าข้าเข้าไปช่วยรับซื้อผลิตผลจากเกษตรกรท,กรที่ที่เป็นเชาบ้านในพื้นที่ทำให้เขาเนี่ยมีมีรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยพระวิสัยทาน์และพระมหากราุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชบัญญาน ในการสืบสารรักษาและต่อยอดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจึงได้เติบโตมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่รัศดรบนพื้นที่สูงและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างยั่งยืนสืบไป ถึงวันนี้นะคะมูลนิธิโครงการหลวงยังมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานภายใต้พระบรมราชโชบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตดูแลทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่โดยสูงและขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดินตามพระราชปัญธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาต่อยอดอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ